เข้ามายืนข้างหน้าสิคะ
มือกองแล้วค่ะมือกอง
ลงสนามด้วยความสง่า
เก่งกล้าเหนือใคร เก่งกล้าเหนือใคร เราคนเก่งมาชิงชัย
เราคนเก่งมาชิงชัย
ไม่มีใครหาสู้
ไม่มีใครหาสู้
ลมพัดโชยมา
หนึ่งสองสามสี่ชลี
ชลีของ
ขึ้นมือ
ขึ้นมือของ
ขึ้นมือ
ขึ้นมือนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเชียร์
วิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
แห่งเมืองคนดี
แห่งเมืองคนดี
สแตนบาย
หนึ่งสองสามสี่
จะมาราวี
ศักดิ์ศรีเราอยู่สู้มันสู้มัน
พร้อมมากอะแก ยิ่งกว่าลีกกรุงเทพ อะไรจะขนาดนั้น
1 2 3 4 5 6 7
ระวังระวังนับ
1 2 3 4
ขอนำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง
ใกล้รุ่ง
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 2
3 4
เต้นด้วยแล้ว
เป๊ะ 2 3 4
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพับกบ พบกับ แล้ว ไปกับพวกเรา MSC Cheerleader and สแตนเชียร์คณะวิทยาการจัดการหากทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ MSC เชียร์ลีดเดอร์แอนด์สแตนเชียร์คณะวิทยาการจัดการคงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคณะวิทยาการจัดการค่ะ
ครับผมโอ้โหวันนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคณะวิทยาการจัดการ
ใช่ค่ะ
ครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับวันนี้
อ่ะ
และต่อไปนะครับน้องนุ่นครับ
ถือต่อไปค่ะ ค่ะ
จะเป็นของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ